แอดมินท๊อปรีวิวฮะรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคามาที่บริษัทประเสริฐผลสกลนครที่หนึ่งในใจคุณนะฮะเดี๋ยววันนี้มีรถสองคันนะฮะเรียกว่าเป็นรุ่นพี่กับรุ่นน้องครับเป็นรีโวแล้วก็วีโก้แชมป์สำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของในวันนี้ออกรถง่ายๆเกษตรกรออกรถได้ฮะจะสวยขนาดไหนมาชมคันแรกก่อนเลยครับผม เรียกว่าคันนี้ใครที่อยากได้นะฮะเป็นรีโวสีขาวนะฮะตัวนี้สวยงามมากๆบอกไว้ก่อนรถวิ่งน้อยสภาพเดิมนะฮะไมล์น้อยไมล์แท้ไม่มีกลับไมล์แน่นอนครับ เดี๋ยวอยากให้ดูด้านหน้านะฮะอยากให้ดูด้านหน้าว่าเป็นพวกตรงนี้เป็นสภาพเดิมโรงงานเลยนะฮะไม่มีงัดแงะแน่นอนสภาพสวยเน้นคุณภาพพิเศษนะสำหรับเจ้าตัวรีโวคันนี้นะฮะเครดิตดีออกรถศูนย์บาทไปเลยฮะบริษัทประเสริฐผลวันนี้ขายราคาแค่แค่เท่าไหร่ดี หกแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะฮะได้รถใหม่ๆนะฮะปี สองพันสิบเก้า ขอย้ำนะฮะอ่ารุ่นพี่นะฮะใครที่อยากได้เมนมาที่ด้านล่างบอกว่าชื่นชอบโตโยต้าไฮลักซ์รีโวสีขาวนะฮะอ่าดูรุ่นน้องมั่ง แล้วก็มาดูรุ่นน้องนะฮะเป็นวีโก้แชมป์ฮะตัวนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะสีเทาตัวนี้มันเป็นสีเทาอืมกำลังคิดอยู่ <laughs> อ่านะฮะเป็นสีเทาฮะสภาพเดิมโรงงานเลยคันนี้เป็นรุ่นน้องฟรีดาวเหมือนกันเกษตรกรออกรถได้ค้าขายออกรถได้นะฮะเขียงหมูเขียงเนื้ออะไรต่างๆออกได้หมดเลยสะดวกสบายมากเลยทุกอาชีพนะฮะ อยากให้ดูเผินๆตัวนี้เป็น อินเตอร์นะฮะเป็นเครื่องยนต์อินเตอร์คูลเลอร์นะฮะเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo ฮะคันนี้ใส่ล้อแม็กมาให้เรียบร้อยดูล้อแม็กก่อนนิดนึงครับชมล้อแม็กให้น้องหน่อย นี่ฮะเป็นล้อแม็ก เค ซี โอ้โหเป็นยางใหม่ๆล้อแม็ก ที อี ขอบ สิบแปด นิ้วนะ สวยจริงๆฮะสำหรับใครที่เป็นเจ้าของสองคันนี้มาที่บริษัทประเสริฐผลนะฮะรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคามาที่บริษัทประเสริฐผลที่หนึ่งในใจคุณครับวันนี้สวัสดีครับ